สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแฟชั่นรวมผ้าเน้นไซส์ L นะคะเป็นงาน
ค่ะ
USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 5,000 บาทจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ 200ถึง250 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ
ค่ะ
โดยประมาณการ 20 บาทจ้า
คร่าวๆที่ 20 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุนก็คือยั่วๆมากลูก่ค้าค่ะทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเอาใจสาวไซส์อวบนิดนึง
ค่ะ
เป็นสาวไซส์ L ค่ะ ลูกค้าจ๋าและที่สำคัญนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรด A ของ BUC เรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ 5-15% นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อาจมีบ้างนะคะ
อ๋อ
ตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะลูก่ค้าค่ะบางท่าน
ใช ค่ะลูกค้าจ๋า
คิดไซส์ไม่ออกอ่ะ
ค่ะ
เล็กกว่าไซส์กล้วยนิดนึง
ค่ะ
เล็กกว่าแล้วก็ใหญ่กว่าอ่ะเล็กกว่า
แต่ไซส์พี่ก็มีนะ
ใช่ไหม
ได้แล้ว
ค่ะประมาณไซส์ L
อ่ะ
ไซส์ L ขึ้นไปนะคะถ้ากล้วยก็คือ
ใช่ ค่ะ
XL แล้ว
อ่ะ แต่พี่ก็
ให้ลูกค้าเปรียบเทียบนะคะ
L เหมือนกันนะคะ
พี่นางก็คือไป L แล้ว
ไป L แล้ว อุ้ยเราพัฒนามาก
นะคะ แล้วคนเราต้องมีการพัฒนาค่ะพี่นาง
พัฒนา จากไซส์ S มาไซส์ L โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
อ่ะ แต่ว่าชอบอ่ะลูกค้าเป็นรวมเนื้อผ้ามาเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถามหาผ้าฝ้ายผ้าซิลผ้าสแปนเด็กผ้ายืดค่ะ ลูกค้าจ๋ามีอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุน 20 บาทเท่านั้นค่ะ
20 20เท่านั้นลูกค้าจะเลขเข้ามาเลขเข้ามาเอาไม่ใช่
ค่ะ เอาสวยจริงนะ
ไม่ได้ขายแค่20 บาทนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าเฉลี่ยต้นทุนประมาณ20
ค่ะ
บาทราคาต่อกระสอบคือ 5,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสุดคุ้มค่ะ ใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเราเลย ลูกค้าจ๋า 5,000 บาทเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้ว
ค่ะอุ้ย
ห้ามพลาดเลยเด้อ
น่ารักค่ะพี่นางค่ะ
วิน่ารัก
น่ารักมากเลยนะคะสีสันสดใสด้วยนะคะลูกค้าค่ะโอ้โหสีสันคือเยอะมาก
ค่ะ เยอะจริงค่ะ
ที่สำคัญคือสาวไซส์อวบไซส์อ้วนนะคะจะหาเสื้อผ้าใส่ยากนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช
และราคาจะดีเลยทำราคาได้ค่อนข้างดีเลยลูกค้าค่ะบางร้านหน้างานมือหนึ่งคือ300กว่าบาทนะคะพี่นาง
่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
300 up นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะวิสวยสไตล์แบบใกล้เคียงกันเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลย เหมือนกันเลยไหมคะพี่นาง
ใกล้เคียงกัน
อุ้ยน่ารั
เป็นแบบฉลุเหมือนกัน
ก
แต่คนละสี
ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเล
วิสวยจริงนะ
ย
แล้ว 20 บาทลูกค้าจ๋าฉลุลูกไม้แบบนี้
ค่ะ
20 บาท ลูกค้าลองไปดูตามตลาดทั่วไปนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นฉลุลูกไม้แบบนี้ไม่ต่ำกว่า 199 นะคะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะราคาขั้นต่ำแล้วนะ199นะ
ใช่ค่ะ
บางที 250 290 350นะคะลูกค้าค่ะเคยสอบถามแล้วเคยไปเดินดูแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
จริงค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยน่ารักมากเลย
แต่ว่าอยู่ในนี้นะคะ ต้นทุนของเขา 20 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่แล้วพลาดไม่ได้กับงานตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสาวแบบไซส์ L ก็ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสาวไซส์แบบอวบนิดนึงนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าสาวไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าบางท่านหาเสื้อผ้าใส่ยาก ลูกค้าจ๋าต้องมีติดร้านนะ
ใช่แล้วเอาง่ายๆคือ
ต้องมีติดร้าน
น้ำหนัก 60 ขึ้นไป
ค่ะ
60 ถึงประมาณ 100 โลเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะก็คือไซส์
ค่ะ
L จนถึง 2XL 3XL กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีแบบแฟชั่นคลาแบบมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แขนสั้นแขนกุดแขนยาวอุ๊ยตัวนี้ป้ายห้อยค่ะ
ป้ายห้อยมาเลยเหรอคะพี่นาง
ป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลย
ป้า ดนะคะเลิศแต่มันเลิศตรงนี้นะคะลูกค้าจ๋า
รสมากลูกค้าจ๋า ป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบแฟชั่นเสื้อคลุมอ่ะ อุ้ยสวย
น่ารักเนอะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยลูกค้าค่ะทำราคาได้หลากหลายเลย
ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่ดีพี่นาง59
59
59 2ตัว100 ก็ได้นะคะตัวละ80ตัวละ100 ก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ได้ ได้ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะลูกค้าบางท่านไปคัดแยกอีกทีก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคัดแยกออกมาบางตัวที่เป็นคล้ายๆกับสไตล์แบบลูกไม้ฉลุอะไรประมาณนี้ลูกค้าอาจจะอัพราคาได้
ค่ะ ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ
หรือบางตัวนะคะเขาเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะลูกค้าก็สามารถอัพราคาได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วจ้ะอุ้ยมีแต่ตัวสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะสีก็คือสดมากลูกค้าค่ะทะเนื้อผ้ามาให้เลยนะคะ
สวยจริงค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบนะคะจำนวนตัวอาจได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
เรื่องโทนสีสันเรื่องลวดลายอาจได้ไม่เหมือนกันลูกค้าจ๋าถ้าชอบกระสอบนี้แนะนำ CF ได้ หรือลูกค้าสายลุ้นสายเปิดเองนะคะ เราก็มีเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ใช่แล้วจ้านะคะให้ลุ้นกันแต่ว่าสินค้าเหลือน้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
เอาตรงๆไม่ถึง10กระสอบนะคะมีไม่ถึง10กระสอบนะคะลูกค้าค่ะรีบๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
ใช่แล
ลูกค้าจ๋าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
้ว
ลูกค้าจ๋าถ้าสนใจนะคะ สามารถ CF เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะ ลูกค้าสะดวกเข้ามาที่หน้างานก็ได้บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
ได้เหมือนกัน
พักเที่ยง1ชั่วโมงจ้า
ใช่แล้วจ้า สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะลูกค้าค่ะอุ้ยมีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยพร้อมขายเลยนะ
ใช่ค่ะ สวยอ่ะ
พร้อมขายเลยนะบางตัวคือไม่เลอะคือสามารถแขวนขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าคือได้หนึ่งกระสอบอะลูกค้าคัดแยกออกมาเนาะบางตัวสะบัดแป๊บเดียวเขาคลายตัวลูกค้าแขวนขายได้เลยวางขายได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าถ้าเป็นแบบคัตตอนลูกค้าเอาไปรีดนิดหนึ่งก็ได้นะคะ
ค่ะ จะอัพราคาได้ดีนะคะทำราคาได้สูงขึ้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ๊ย
มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
มีแต่ตัวสวยๆจริงๆแล้ว
เป็นแฟชั่นมาเลยนะคะ
ใครบอกว่าแบบว่าสาวอวบสาวอ้วนหาเสื้อผ้าใส่ยาก
นี่เลย
แนะนำตัวนี้เลย
ค่ะนะคะ
ลูกค้า
อุ้ยมีแต่ตัวสวยๆแฟชั่นแฟชั่นทั้งนั้นเลยนะคะ
สวยอ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้หลากหลายแบบมาอันนี้
ยังไงคะ
นึกว่าแฝด
อ๋อสีคล้ายๆกัน
สีคล้ายๆกัน
สีคล้ายๆกันนะคะลูกค้าขา
นึกว่าแฝดนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์หลากหลายแฟชั่นอยู่ในนี้อ่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
แล้ว 20 บาท20 บาท ลูกค้าจ๋า20 บาท20 บาทเท่านั้น
20 เท่านั้นลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะปาดหน้าปาดไหล่ปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเห็นขาดขาดแบบนี้ไม่ใช่ผ้าขาดนะเขาเป็นแฟชั่นของเขาเหมือนแบบใส่แล้วเขาจะปาดไหล่ตรงนี้นิดนึงอ่ะ
ค่ะ แฟชั่น ใช่แล้ว อุ๊ยน่ารัก
อุ้ยสีส้ ม
พี่นางค่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
ได้เลย
อุ๊ยน่ารักมากเลยนะคะ ปาดหน้าปาดหลังปาดไหล่ปาดซ้ายปาดขวาปาดไปหมดนะคะลูกค้าค่ะอุ๊ย
ปาดขวา ใช่ค่ะอุ้ยน่ารักสวยอ่ะ
น่ารั ก อุ๊ยเป็นเด็กตัวสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้นะคะ สามารถ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่เนี่ยอุ้ยมีแต่ตัวสวยๆอะพี่นางค่ะ
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอุ้ยน่ารักน่ารักมีแต่ตัวน่ารักตัวสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ แต่ละกระสอบนะคะ ลูกค้าจ๋าแบบว่าลวดลายโทนสีสันนะคะอาจได้ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่เน้นที่น้ำหนัก 45 โล ราคา 5,000 บาทนะคะ
อ่ะลูกค้าท่านไหนที่ชอบกระสอบรีวิวนะคะ CF ได้เลย
ค่ะ
CF กระสอบรีวิวนี้ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะสวยจริง
อุ๊ยเป็นแฟชั่นด้วยเป็น Art Forever นะคะ
ป๊า
Forever นะคะอุ๊ยสวยๆทั้งนั้นเลยเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ ค่ะ เอาคือแบบว่าที่หยิบมานี่แบบมีแต่ตัวสวยๆเลยอ่ะ
ค่ะ
เห็นแล้วอยากใส่เองอ่ะ ลูกค้า
เนาะ
สวยอ่ะ
อุ๊ย เป็นตัวสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นางค่ะ
ใช่ ค่ะ ป๊า
โอ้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 อยากได้เองจริงๆค่ะ
ด อยากได้เอง
อยากได้เองจริงๆแล้วค่ะพี่นางค่ะ
ใช่อ่ะเพราะไซส์มันไซส์เราอ่ะ ไซส์เราเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวย
CF ได้เลย CF กันมาได้เลยนะคะลูกค้าค่ะสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า 5,000 บาทเท่านั้น 45 โลนะคะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ต้นทุน 20 บาท ยัวยัวจ้า
20 บาทเท่านั้น20 20เท่านั้นลูกค้าจ๋าอุ้ยฟูฟอง
วิสีเขียวสวยมาก
ฟูฟองมาขนาดนี้ก็20 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ค่ะ ป๊า ด ไม่น่าเชื่อลูกค้าจ๋าจะตัวไหนๆก็แบบว่าสวยอ่ะ
ค่ะ อุ้ยกลางปีกมาเลยค่ะพี่นางค่ะ
กลางปีก
กลางปีกมาเลยนะคะ
เขาเป็นแบบอะไรนะปีกผีเสื้อนะคะ
กลางปีกมาแต่ไกลเลยนะคะ
ป๊า ดหลากหลายอ่ะอยู่ในนี้นะคะอ่ะไปยังคะคุณแม่คะ
ไปแล้วค่ะ
ไปค่ะ
เราไปแล้วค่ะพี่นางค่ะไปไหนคะ ไปทานข้าว
ไปแล้วค่ะ ไปทานข้าวค่ะ
นะคะอ่ะหนูปิดด้วยตัวนี้ดีกว่าพี่นางค่ะ
อ่ะ อันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ
ใช่แล้ว
ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ
ใช่เดี๋ยวจ้า
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อแฟชั่นรวมผ้าเน้นไซส์ L นะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 5,000 บาทจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 200 ถึง 250 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 20 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ